แล้วยืดแขนออกไปข้างหน้า เอามือตีพื้นปอแปะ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  คราวนี้เด็กๆมีขา มีเท้าใช่ไหมลูก เอาเท้าตีพื้นปอแปะปอแปะปอแปะด้วย เอาขาขึ้นมาตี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  ตีหรือยัง ถ้าตีแล้วเก็บขาขัดสมาธิได้เรียบร้อยลูก เอามือวางบนตัก เก็บขา มือวางบนตักให้เรียบร้อยค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภา อากาศ อันบางเบา บางเบาหรือยังหลับตาค่ะ หลับตาด้วยค่ะ หลับตา หลับตา หลับตาเลย หลับตาเลยค่ะ หลับตาเดี๋ยวนี้ค่ะลูก ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  มือ มือ มือตบอก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ เอาไป มือ มือ มือตบอก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือ ตบมือ อลิสนั่งให้สวยลูกคนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายคนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายเมื่อมีลมพายุพัดมาเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านหลังนั้นก็พังทลายคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาเมื่อมีลมพายุพัดมาเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านหลังนั้นก็ยัง มั่นคง โน่นนกบินมาลิบลิบนกกระจิบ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 นกกระจิบนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ แม่เจ๊เจ้าจับผม จับไหล่ จับเอว จับแขน จับขา จับท้องตัวเองไหนท้องคะ ไหนท้องไหนท้องตัวเองลูก ไหนท้อง ไหนท้อง ไหนเด็กทุกคนฟังแม่นะลูก จับมือเพื่อน จับมือเพื่อนไว้จับมือ จับไหล่เพื่อนค่ะ จับไหล่เพื่อนจับไหล่เพื่อนไหนไหล่เพื่อนลูกจับไหล่ ไหล่เพื่อนไหล่เพื่อน
จับไหล่เพื่อน
จับแก้มเพื่อนค่ะไหนแก้มเพื่อนตัวเองจับแก้มเพื่อนตัวเองจับแก้มเพื่อนตัวเอง จับแก้มเพื่อนตัวเองอ้าวเองลูกหาคู่ตัวเองเร็วลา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  ลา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 กัปตันตีมือเพื่อนลูกลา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 ป้ารวยช่วยน้องกัปตันหน่อยค่ะให้น้องกัปตันตีมือน้องอัญชันหน่อยลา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  ลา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  ลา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  ลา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 ลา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  ลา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  จับมือเพื่อนตัวเองไว้จับมือเพื่อนตัวเองไว้ลูกจับมือคู่ตัวเองไว้ จับมือคู่ตัวเองแล้วลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนกับคู่ตัวเอง ลุกขึ้นยืนกับคู่ตัวเองลูก ลุกขึ้นยืนไหนคู่ตัวเองจับมือไว้เลยคู่ตัวเองจับมือไว้กัปตันจับมือคู่ตัวเองไว้ลูกจับมือเลยค่ะ ลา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  ลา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  ลา ลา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  พนมมือขึ้นมาค่ะ อาหารในจาน ทานครบ5 หมู่ คุณค่าควรรู้ มีแป้งน้ำตาล ผักวิตามิน โปรตีนข้าวหวาน ไขมันพลังงาน ทานหมดแข็งแรง คาราเมลจ๋านั่งให้สวยลูก ขัดสมาธิได้ดีเร็ว เก็บขา เก็บขาลูกอาหารในจานวันนี้นะคะ ของเด็กๆคือผัดซีอิ๊วนะลูก เส้นหมี่เหลืองนะคะ มีแตงโมเป็นของว่าง ของน้องปาย น้องปายไม่สบายนะลูก น้องปาย คุณแม่เตรียมข้าวกับ ไก่ต้ม เครื่องในไก่ต้มนะลูก แล้วก็มี ชมพู่สีแดงกับองุ่นมาให้นะคะ ผู้หญิงขอบคุณค่ะ ผู้ชายขอบคุณครับอ้าวนะ แม่เจ๊มีเด็กคนนี้ลูก เด็กคนนี้กำลังหลับอยู่เลย เราจะหลับบนที่บนตรงบนอะไรดีลูก หลับที่ไหนดีคะ หลับบนที่นอน เด็กคนนี้วิ่งเล่นอยู่ ผู้หญิงกับผู้ชาย ไหนของเล่นลูก ไหนคะ อันไหนเล่นได้ โอเค อันไหนเล่นได้อีกลูก อันไหนเล่นได้อีกคะ ฟุตบอลเล่นได้ไหมคะ ได้ เด็กคนนี้สกปรกมากๆเลย เราจะไป แม่เจี๊ยบมีสีเขียวลูก green สีเขียว ตัวอะไรสีเขียวเอ่ย แม่เจี๊ยบมี brown สีน้ำตาล ตัวอะไรสีน้ำตาลคะ แม่เจี๊ยบมี orange สีส้ม ตัวอะไรสีส้มคะ แม่เจี๊ยบมี black สีดำ ตัวอะไรสีดำคะ ตัวอะไรสีดำ ไหนดู black สีดำแม่เจี๊ยบก่อน นี่ black สีดำ ตัวไหนสีดำ ดูสิ โอเค แม่เจี๊ยบมี white สีขาว ตัวอะไรสีขาวลูก โอเคค่ะ เจะมีจานอยู่2 ใบ ใบไหนโตโตคะ ใบไหนโต เอาโตที่สุดนะ แม่เจ๊มีขวดน้ำอยู่2 ขวด ขวดไหนสูงที่สุด แม่เจ๊มีแก้วน้ำอยู่2 ใบ ใบไหนโตโต โอเคค่ะ เก่งกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุน ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะพา ก พักให้ทุกคนกระโดดลูกกระโดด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  พักให้ทุกคนยกมือลูก bye bye รถค่ะ bye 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 เลย bye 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 Sit down stand up sit down stand up walk and walk walk and walk please stop and run please stop and run jump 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 กระโดดค่ะ jump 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 กระโดดเร็วๆกระโดดแรงๆลูก jump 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 โบกมือขึ้นมาโบกมือเตรียมพร้อม bye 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 ไม่วิ่งมาค่ะไม่วิ่งไม่วิ่งค่ะยืนอยู่กับที่แล้วโบกมือ bye bye ยืนอยู่กับที่แล้วโบกมือ bye bye ได้ bye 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 ยืนอยู่กับที่แล้วโบกมือ bye bye ค่ะไปเลยค่ะ bye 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 ยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้แล้วใส่เอวแรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้แล้วใส่เอวแรงแรงพวกเราหมุนไปรอบตัวพวกเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้แล้วใส่เอวแรงแรงกำมือไว้แล้วใส่เอวแรงแรงอ่านก่อนตัวนะคะ อ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในนาตูหงนาตูหงนาตูหงให้ส่งไข่เปียกส่งไข่เปียกส่งไข่เปียกให้เสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียกโอ้แมงตับเต่า ออกลูกทางหลัง เป็นแมงอันยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียดต้นบักเขียดต้นบักเขียดเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับใครเต้นกับใครเต้นกับใครจับหัวจับหูจับไหล่จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ใส่ตัว จับเอวแล้วก็ใส่ตัวเอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุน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 ไหล่จับแขนจับขาจับเข่าจับเข่าจับขาจับแขนจับใจส่งไปทั่วแดนจับใจส่งไปทั่วแดนเอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุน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 เข่ากิ้งกองกองกิ้งกองกองกิ้งกิ้งกองกอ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 งกิ้งกิ้งกองกองกิ้งกองกองกิ้ กิ้งกองกองกิ้งกองกองกิ้งกิ้งกองกองจักรยานเรามีไว้ถีบเวลาเรารีบเราต้องถีบไวไวถีบไวไวเอาถีบไวไวถีบไวไวเอาถีบไวไวเมื่อเจอไฟแดงอย่าแซงหน้าไปต้องจอดเร็วไวเมื่อเราเจอไฟแดงเอียดโครมน้องปายคิดถึงโรงเรียนเหรอลูกคิดถึงเพื่อนๆใช่ไหมคะ ใช่โอเคต้นน้ำคิดถึงเพื่อนๆไหมลูก อ่ะเพื่อนไหนอ่ะ ฮะ ลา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  ลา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  ลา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  กระต่ายขาวมีหูยาวเรียวหางสั้นนิดเดียวตัวแดงแวววา กระโดดเล่นจมแสงสกาวอยู่ตามราวป่าช่างน่ารักเอ้ย ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิกกระโดดไปมาทำท่ากระดุกกระดิกเพื่อนที่รักของฉันนั้นคือเธอ ไหนกระต่ายเจียกเจียกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง ลิงมันอยู่ไม่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมามันชอบวิ่งกระโดดไปมาเต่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 ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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 เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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 เต่าเต่าเต่า เต่าเต่าเต่า อะไรนะคะ น่าจะ ทำเหมือนวันนั้นไหมอะป้ากาบกาบกาบลูกเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบลูกเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองอลิสตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเพราะในคลอง แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคาพระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุก หันหลังมาทำตาลุก หันหลังมาทำตาลุก โอ้โห อ่ะฟังทุกคนนอนลงไปเลยค่ะนอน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 ลงไปค่ะนอนน้องพานน้องพานวิ่งให้ดีลูกเดี๋ยวหัวโป๊กฝานะ อ่ะนอนลงไปทุกคนนอนลงไปคุณครูค่ะ คุณครูเสื้อส้มมาค่ะ คุณครูเสื้อ orange นะคะคุณครูทำอะไรอะคะไม่เป็นไรป้ารวยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้องปายกำลังเรียนแบบค่ะ คุณครูนอนค่ะนอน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  นอนเลยค่ะนอนเลยค่ะ นอนเลยนอนเลยลูกนอนเลยนอนเลย อ้าวนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปทุกคนนอนค่ะน้องภูมินอนลงไป น้องภูมิไพลินคะ
ไอ้นี่ไปชุมชนมันรองเป็นเด็กร้องเลยเนี่ย
อ้าวฟัง นอนหรือยังพ่อเสมไปไหนอะลูกวันนี้ พ่อเสมยังไม่มายังไม่มาพี่ปันไม่มายังไม่มาครับ แม่เจี๊ยบถามเฉยๆน้องภูมิน้องภูมิน้องภูมิอย่าเหยียบเพื่อนลูกน้องภูมิ ภูมิครับอย่าเหยียบเพื่อนลูก ไหน แม่เจี๊ยบเอาผีเสื้อนะกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยผีเสื้อจ้าเจ้าสวยแม่เจี๊ยบให้เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้งปึ๊บ ปรบมือสองครั้งปึ๊บปึ๊บ ปรบมือสามครั้งหนึ่งสองสามปรบมือสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าเด็กๆทุกคนฟังกระโดดหนึ่งครั้งหนึ่ง กระโดดสองครั้งเอาสองหนึ่ง สองกระโดดสามครั้งหนึ่งสองสามกระโดดสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่กระโดดห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดค่ะ สะบัดมือให้แรงที่สุด สะบัดมือให้แรงที่สุด อ่ะวิ่ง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 ฟังทุกคนนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลง นั่งลงนะคะ ทุกคนยืนขึ้น ทุกคนนั่งลง นั่งค่ะทุกคนยืนขึ้น นั่งลง ยืนขึ้นค่ะ นั่งลงค่ะ ยืนขึ้นค่ะ นั่งลงค่ะ ยืนขึ้นค่ะ แล้วกระโดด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  ไปแล้วนะมาหนูมีระเบียบหนูนั่งเรียบร้อยไปทำวงกลมในห้องมาหนูนั่งเรียบร้อยไม่นั่งเหม่อลอยล้มทับหลับไปแขกไปใครมาเขาจะว่าได้นี่ลูกหลานใครไม่มีระเบียบหนูมีระเบียบหนูนั่งเรียบร้อยไม่นั่งเหม่อลอยล้มทับหลับไป แขกไปใครมาเขาชมกันใหญ่ นี่ลูกหลานใคร น่ารักจริงเอ้ยล้างมือล้างเท้าแล้วออกมาหาแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบจะให้ทำวงกลม